เออที่วัชรินถามหาอยู่เนี่ย
จะเขียนได้
อยู่นี่นะ เอาไปอยู่นี่เลยไหม
ไอ้ลูกเต๋าตัวนั้นก็
เย็นเดือนนี้แค่มกราแล้ว
อนาคตไม่อยู่
ตรงไหน
ใช้ฐานใช้ วางไอเอา
ไม้แข็งแรงเลยที่เหยียบที่
ตอนที่มึงเห็นกูอาจจะพลาด
เสมออ่ะสวยเสมอดันออกไปหน่อยเดี๋ยวเพิ่งมัดกันอ่ะ
เด็กพวกนี้ก็ยังไม่เคยทำงานกันไง
ข้างนิดอ่ะ เข้าหาตัวข้างไป เอา นั่นแหละตรงนี้จับนั่นแหละ ดันออกไปหน่อยเดี๋ยวเพิ่งมัดกันอ่ะ เล็งอย่างเงี้ย อ่านั่นแหละ นั่นแหละตรงนี้จับนั่นแหละ
สี่สิบสี่สิบสามสี่สิบเส้น
ให้ด้วย ครับ เป็นสมอเหล็กที่ห้า จมน้ำตลอด
อ๋อนี่อยู่ในน้ำมัน
มันเรียงไม่เกาะเป็นเป็นเป็นสแตนเลสครับ
มันอยู่กับน้ำมันเนาะ
คือไอ้พวกนี้ไม่มีโอกาสซ่อมแต่ตัวบานมีโอกาสซ่อม
ไปไหนกัน
คือมันยากมันยากอย่างเดียวยากไอ้ตรงตรงข้างล่างนี่แหละคือ คือมองมองไม่เห็นอะไรเลยว่าเปอร์เซ็นต์งานมันเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มองไม่เห็นอะไรเลย
มันอยู่ใต้ดิน
ครับ เอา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 แบบแปลนขยายก็
แป๊บนึงครับ
รายละเอียด เก็บไว้ก่อนนะผมผมคิดว่า แต่หญ้าไม่มีนะในสัญญาไม่มี
ไม่มี
ครับ
เติมต่างหาก
แต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมไม่มีหญ้าแล้วชาวบ้านจะรู้ได้ไงว่า ทำทำดีๆแล้วแล้วกันนะว่าชาวบ้านอ่ะ มันเราจะมีชัยไปกว่าครึ่งเลย
ก็ขอ เขาขอไม่ไม่เอาเป็นแกเบียนเขาขอผมเป็นบันไดตัวพสนเวลาเขา
ถ้าถ้าเกิดมัน
นี่คือบริเวณหน้าวัดประดาทองนะครับ
มันทะลุทะลวงไป มันมีโอกาสพังได้
จะสร้างฝาย
ต้องมีช่องให้
จะสร้างประตูระบายน้ำนะครับ มูลค่า ห้าร้อยแปดสิบ ล้าน
สิบเมตร ตลอดตลอดแนวเอ่อสองสองร้อยเมตร